เข้าประจำฐาน
เอาเลย
พี่เอกไป ไปไปอ่าเรียมรอรับเตรียมรอรับรองเท้ารับ ชูรองเท้าขึ้นมา ชูรองเท้าขึ้นมาอ่าขึ้นขึ้นพี่เอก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 ขึ้นไปเต้นพี่เอกเต้นทุกคนแล้วเว้ยอู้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 ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไป
เป็นไทยเยี่ยๆหน่อยเป็นไทยเยี่ยๆหน่อยใจเยี่ยๆ ไปยัง
คัด
เฮ้ยเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเดี๋ยว
สี่สามสอง action
Every record sound the same you got
สี่ action Give me all your love and give me your love หยุดเต้น มองหน้ากัน เอาปืนออกมา ถอยหลัง ระดับยิง มาโดน่าหมุนตัวหมุนตัวล้ม ชักชักมาโดน่าชัก เอ็ม ไอ เอ นิกกี้มานาดรวมตัวกัน รวมตัวกันขยับมารวมตัวกัน
ทุกคน เอาตามข้าพเจ้าสามครั้ง บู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 เบ บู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 เบเฮ้เฮ้เฮ้
สี่สามสอง action
Don't play the stupid game cause I'm a different kind of girl. Every record sound the same, you gotta step into my world. Give me all your love
and give me your love.
Give me all your love.
ปาคืน ปาใส่กล้องก็ได้ใส่กล้อง
เอาเลยเอาเลย
เออเหมือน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 
ยิงกราดยิงกราดเออเออ
มึงตายมึงตาย มึงตาย
ยิงไปจนก่อนไปหมด ออกห้าสี่สามสอง action อ่ะไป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 เออไปเล่นกับกล้องเล่นกับกล้องเล่นกับกล้องยิ้ม
ปากนิดนึง
ชูขาขึ้นมายกขาขึ้นมาก็ได้
ยกขาขึ้นมายกขาขึ้นมาอ่ะ
ยกขาไงวะ
ยกแขนยกแขนยกแขน
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว
อ่าอ่าทำไปทำไปทำไปอ่าทำไปลองอ่าทำไปเออทำไปทำไปลองลอง อ่าอ่าลองหมุนตัวกลับมาหมุนตัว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 กลิ้งมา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 เรื่อยๆกลิ้งมาเรื่อยๆเลยกลิ้งมาเรื่อยๆกลิ้งมาเรื่อยๆ สอง action
เจ็บไหมเจ็บไหม
อ่ะนามูอีกทีหนึ่งนามู
Now move and move
นามู
Now move
อ่ะ
Now move Now move
คราวนี้ขอหน้าเฉยๆขอหน้าขอ
ตามเร็ว
ไอ้เหี้ยไม่ได้อะ
แรกๆผมไม่กินหรอก นี่ผม
ต่อไปต้องถ่ายข้างในใช่ไหมครับ โอเค